ต้องรอบประเทศเกียรติ
มันดังกับวิจัยเลยกันเดี๋ยว
เออ
ไม่เมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้ว
น้องแหล่ดีมันรู้กันอย่างนั้นแหละไม่ว่ายุงไหนเนาะ
เชื่อกูแล้วเอาดิ่งลงสิ
เราจะกินอยู่แล้วดีกว่า
เอานอนราบไปเลย
สารคดีการหาอ้น
แล่ไปมา
ฟังใจเลยนี่เจอแล้วร้องแล้วออกแล้วมันหนีลงไปทางข้างล่างมา
ได้ยินแต่เสียง
ครับ
เอาขุดกอไผ่
โอ้โหสุดไม้เลยเนาะตาย
โอ้
มันไปทางนู้นนะวะทางนู้นเนี่ยถ้าว่าควันขนาดนี้มันไม่ออก
ซูมเข้าไปให้เห็นควันออกมาเลยนะ
ลมควันก็ลมแล้วนะครับ
กำลังจะเจอแล้ว
อย่างนั้นแหละ วิ่งเร็วจัง
แต่รู้ลึกจัง
ไม่คนบอกแล้วมันขุดเมื่อวัน
บ้านอยู่ลึกจัง
เอามีด